สวัสดีครับคุณสุชัยคุณจตุพรครับผม
ครับแม่ดูจากเพื่อนบ้านก็ดูส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสู้ดีมากนักเมื่อวานของเราก็บวกขึ้นมาพร้อมกับเม็ดเงินต่างชาติที่ซื้อสุทธิเข้ามาแบบนี้นะฮะเอ๊ะตรงนี้มันสัมพันธ์อะไรกับ การจัดตั้งรัฐบาลหรืออะไรต่างๆมากน้อยแค่ไหนไหมครับในช่วงสถานการณ์ตอนนี้ฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าประเด็นหลักก็ยังเป็นเรื่องตัวการฟอร์มรัฐบาลนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของบ้านเรานะครับ
ครับ
หลังจากที่วันก่อนหน้านู้นเนี่ยต่างชาติขายหุ้นไทยต่อเนื่องเลยนะครับ
อืมครับ
ตั้งแต่สัญญาณการเลื่อนการโหวตนายกนะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจนะครับว่า จำนวนเสียงตั้งต้น200 กว่าเสียงเนี่ยนะครับ212เสียงเนี่ยเอ๊ะมันจะฟอร์มรัฐบาลได้จริงไหมเพราะรอบก่อนมันถึง300กว่านะครับแต่ว่าก็
อือฮึ
ยังไม่ได้นะครับแต่พอเมื่อวานเองเนี่ยนะครับสัญญาณของตัวทางฝั่งเพื่อไทยนะครับที่มีการส่งสัญญาณพร้อมเจรจากับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ดู
อือฮึครับ อือฮึ
compromise นะครับมากขึ้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่นักลงทุนต่างชาติเองก็เริ่มกลับ position กันนะครับแล้วก็มีกระแสในเรื่องตัวที่สวส่งเสียงสนับสนุนด้วยนะครับว่าถ้ารอบนี้สามารถรวมได้เกินกึ่งหนึ่งก็คือ250เองเนี่ย
ครับ
ก็พร้อมสนับสนุนนะครับเพราะสวก็อยากเห็นการฟอร์มรัฐบาลนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ภาพของการลงทุนเองเนี่ยนะครับก็จะเล่นไปกับตัวพัฒนาการด้านการเมืองตรงนี้นะครับจะเป็นตัวหลักเลยก็ตามดูครับตอนนี้เท่าที่เราดูรวมเสียงได้แล้ว238เนี่ยจะเกินกึ่งหนึ่งนะครับกับพรรคไหนนะครับจะเป็นโมเมนตัมที่ตลาดรอนะครับแล้วก็เปิด
ครับ อืม
upside ส่วนปัจจัยต่างประเทศจริงๆบ้านเราเองเนี่ย reaction โดยรวมอาจจะคล้ายๆกับตัวตลาดหุ้นอินโดนีเซียนะครับเพราะเราเป็นหนึ่งในตลาดที่ได้ประโยชน์เชิงบวกจากราคาน้ำมันขึ้นนะครับแล้วก็ภาพราคาน้ำมันเองที่ปรับตัวขึ้นมาเองเนี่ยด้วยโครงสร้างตัว energy sector นะครับที่มีน้ำหนักประมาณสัก 18% นะครับก็พอที่จะประคองให้ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะมีการแกว่งตัวออกข้างได้เป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นภาพรวมวันนี้ผมคิดว่า
ครับ
SET ไทยเนี่ยหลังจากที่มีการฟื้นตัวเป็น reverse pattern แล้วก็ต่างชาติเริ่มกลับสถานะนะครับบริเวณค่าเงินบาท 35 นะครับเข้ามาหน่อยๆเนี่ยวันนี้อาจจะมีการออกข้างหรือขึ้นได้หน่อยๆนะครับแนวต้าน
อือฮึ
1540 1546 ครับแนวรับอยู่ที่ 1518 ครับผม
ครับที่คุณกรภัทรอย่างที่คุณกรภัทรพูดถึงในแง่ของหุ้นพลังงานโอเคแล้วมาสอบรับกับเรื่องของราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อคืนนี้กับงบการเงินอย่างกรณีเมื่อวานที่ออกมาในกลุ่มของปตทเองไม่ว่าจะเป็นไทยออยล์เอ่ยปตท
ครับ ครับ
GC IRPC GPSC ต่างๆและดูจากตัวนี้ถือว่า
ครับ ครับ
in line ไหมฮะสำหรับในแง่ของงบที่ออกมา
จริงๆงบส่วนใหญ่ไม่ได้ออกมาแย่กว่าคาดนะครับแล้วถ้าเกิดเราดู
อือฮึ
wave นะใครที่ดูโครงสร้างของราคานะครับประกอบด้วยเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันก็จะเห็นภาพหนึ่งที่ชัดเจนนะครับผมขออนุญาตแชร์
ครับ
ได้ไหม
อ่า
เหมือนทางแอดมินอาจจะปิดไว้โอเคไม่เป็นไรครับ
ครับ
ก็ในส่วนตัวกราฟเนี่ยนะครับถ้าเราดูเห็นว่าหุ้นนะครับอย่างพวกปตท GC เองเนี่ยนะครับเขาเคยพักตัวลงไปในช่วงประมาณสัก
อือฮึ
กลางๆนะครับ
ครับ
กลางๆเดือนกรกฎาคมนะครับ
อือฮึ
ตรงนั้นเนี่ยที่พักก็เป็นการ preview earning นี่แหละนะครับ
อืมครับ
อืม
ก็คือหุ้นเนี่ยมันรับในเรื่องตัว earning ที่มองกันไม่ค่อยดีไปแล้วนะครับแล้วพองบออกมาโดยรวมไม่ได้แย่กว่าคาด
อือฮึ อืม
ขณะที่ outlook ในช่วงไตรมาส 3มันดีขึ้น
อืม
นะครับก็จะเป็นที่มาว่าหุ้นพลังงานโดยส่วนใหญ่จะเล่นคล้ายๆกันครับงบออก
ครับ
นะครับแต่หุ้นเองก็ไม่ได้ลงนะก็จะเป็นลักษณะการ sideway sideway up เป็นส่วนใหญ่ครับผม
อืมนะครับครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ถ้าดูในช่วงสถานการณ์แบบนี้ฮะนอกเหนือจากหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยในเชิงของการเก็งกำไรสักนิดหนึ่งครับคุณกรภัทรครับช่วงนี้มีหุ้นตัวไหนที่ดูแล้วน่าสนใจบ้างครับ
ครับวันนี้เรามองตัวที่น่าสนใจนะครับก็อิงปัจจัยต่างประเทศก่อนนะครับตัวแรกเราเลือกปตท.นะครับเป็น top pick เลยนะครับ
ครับ
สาเหตุส่วนหนึ่งที่เรามองปตท.เนี่ยต้องบอกว่าเราคิดว่า position ของตัวนักลงทุนสถาบันในประเทศเองเนี่ยนะครับภายใต้ โอกาสที่ Free Float Adjust Market Cap นะครับของตัว
อือฮึ
SET50 FF นะครับ
ครับ
ที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่1มกราคมปีหน้าเนี่ยนะครับน่าจะมีการเตรียม
อือฮึ
position ก่อนผมคิดว่า flow เงิน
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยจะสวิตช์มาประคองตัวปตท.นะครับขณะที่ outlook ปตท.เองต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่
อาครับ
valuation ถูกนะครับตอนนี้เทรดแค่ประมาณสัก
อือฮึ
0.9 เท่าของ PBV นะครับเทียบกับ average 1.2 discount เยอะ
ครับ
yield นะครับเกือบ 5% กว่าๆ
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ earning ครึ่งหลังจะเร่งขึ้นเนี่ยผมคิดว่าปตท.จะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนดัชนีโดยเฉพาะถ้าเกิดการเมืองชัดเมื่อไหร่ปตท.จะเป็นตัวนำนะครับก็จับตาดูวันนี้
ครับ
trading ก่อนก็ดู 35.5 นะครับกับบริเวณ 36.75 ครับแนวรับอยู่ที่บริเวณ 34.75 นะครับ target price อยู่ที่
อือฮึ
46 บาทจับตาดูปตท.ดีๆนะครับ
ครับ
ถัดมาตัวที่2นะครับที่เรามองว่าน่าสนใจคือ HANA ครับนะครับ
อือฮึ
HANA เนี่ยต้องบอกว่าหุ้นเองนะครับจะเห็นสัญญาณตัวผลประกอบการที่โต Q&Q ต่อเนื่องทุกไตรมาสถึงสิ้นปีนี้นะครับแล้วปีหน้าเนี่ยการกลับมาเบ่งบานของ earning ที่โตทั้ง year on year Q&Q จะเกิดขึ้น ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ตลาดยังไม่ได้มีการอัปเกรดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
อือฮึ
trading ครับตัว HANA ดูแนวต้าน 51 กับ 51.75 ครับแนวรับอยู่ที่ 49 บาทค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่าตอนนี้โครงสร้างตัวอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยกำลังเป็น wave ของการฟื้นตัวรอบใหม่นะครับ
อืม
ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็ใกล้ๆที่จะ
ครับ
report งบนะครับหุ้นที่ quality of growth นะครับ earning ดีๆนะครับเติบโตสูง
อือฮึ
น่าจะมีโอกาส perform นะครับจับตาดู Barrier นะครับ earning เราคาดการณ์ที่ 70 ล้านบาทนะครับโต
อืม
120% year on year ต้องบอกว่าเป็นการเติบโตที่สูงเก็งกำไรดู
ครับ
44 กับ 46.75 ครับแนวรับอยู่ที่ 41.5 บาทครับผม